ขอนำเจ้าที่เจ้าฐาน ขอนำแม่นางน้อยธรณี ขอนำเจ้าปู่เจ้าตา ขอให้ทีมงาน ของเสียต่อยอ้ายมายามใส่ ให้ขึ้นสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆแน่ถอนแน่ถอน ธงแดงลงธงเขียวขึ้นขอทีมงานอ้ายมายามใส่จงโชคดี3 2 1ไป
หลายมันไหนเดียว
บอง โอ้ยติ้งติ้งแล้ว เป็นบั้งไฟอัดสองเทือนะครับ
พอแล้วคนมาเข้า
เป็นบั้งไฟอัดสองเทือ
เฮ็ดหยอกเกินโพดนะเนี่ย
ผมอยู่นะครับ
มันหยอกเกินโพดใครเฮ็ดแบบนี้นั่นอย่าหยอกเกิน
ว่าจะหยอกเขาก่อนนะ จะหยอกเขาก่อนนะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ได้ครับ
เนี่ยก็ให้อภัยกันตัวคนอยู่นำกันก็ได้เดียวกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างยังสมบูรณ์นะครับแต่เป็นบั้งไฟลำดาบ พลาดแล้วพลาดเลย ไอ้ต่อยเอ้ยที่หน้าแก้ไม่ไอ้
มันแมนบ่ขึ้น
โอ้โหแล้วมันไฟลำดับ
มันแมนนะเนี่ย
ตามกับพอเบาใดนะครับหางดี
หางพี่ปอบหางพี่ปอบ
โอ้เบามาสู่เท่านั้น
ลำดาบเป็นเบาดอก
มาลักษณะนี้เริ่มเบาแล้ว
โอ้นี่บ่ เสียบเนาะ
มันมาพาน
ผ่านเนาะสองเกตผ่านเนาะ
ใช่สองคุณเพียงให้มันได้ยัง
เอาเขาบอกว่าไง
ตั้งแต่สองซื้อให้มันได้เป็นอย่าง สองซื้อก็ให้มันได้เป็นอย่าง
เสียดายนะครับ
ได้หน่อยเดียว
แบงเลยครับ กูจังเลย ต้องกูจังเลย ตอนนี้พี่น้องนี้ไปเสียเลยเนี่ย
เบิ่งแยงกันไป
นะครับสำหรับงานสามประเภทนะครับเกิดพ้นประตูฐานไปเลยนะครับ
เบิ่งแต่หัวเด้อแม่เบิ่งฟ้าดิแม่เบิ่งฟ้า
ขออนุญาตบาดคำเด้อไป
เวลาไม่ผ่าน
เรื่องหน่อยเดียวนี่
บอกกิน หยอกบอกกิน
เจ้าเราได้ที่นี่ละ
เบอร์ของผม283
ถึง200โอ้ย
อันดับที่สอง
อันดับสอง
เป็นคนสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ